สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและสมาชิกทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด็ดอยากรู้ต้องดูนะครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาหาเลขต้องห้ามบน นะครับ และ แนวทางการหา สองตัวบนกันนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปหานะครับ แล้วก็ดูแนวทาง สองตัวบนกัน ผมก็มีคำแนะนำนิดนึงนะ คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นมาเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โดยใช้ข้อมูลจากสถิติและความน่าจะเป็นไปได้ในการหาตัวเลข โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ว่า งวดนี้เราจะได้เลขต้องห้ามอะไรกันนะ งวดที่ผ่านมานะครับ ก็ ออก ศูนย์หนึ่งสอง เลขต้องห้ามเรา จริงๆแล้วจับคู่กันแล้วต้องไม่มา แต่ปรากฏว่า ออก หนึ่งสอง นะครับ ปรากฏว่ามานะ ออก หนึ่งสอง มันมา งวดนี้เราก็ ผิด นะครับ เราพลาดไป แต่ คลิป ที่เป็นเลขต้องห้าม สองตัวบนคลิปที่แล้วที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้อธิบายถูกต้องนะ ผมก็กลัวนะครับว่างวดนี้มันจะมา มันก็มาจริงๆนะครับ ที่ผมบอกว่าให้ซื้อเอาไว้สักคู่สองคู่นะครับ ปรากฏว่าออกหนึ่งสองนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงก่อนนะ มันมีสาเหตุนะครับ ผมก็ เอาตรงนี้มาอ้างอิงนะครับ จากข้อมูลย้อนไปปีหนึ่งนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับ เลขที่มี ให้ดูตรงนี้นะครับ อันนี้ห้าหลักนะครับ สถิติย้อนหลังไปนะครับ ให้ดู ข้างบนเป็นเลขต้องห้าม ข้างเลขข้างล่างนี่คือเลขไม่ห้ามนะครับอ่าต่อตรงนี้นะครับ คือเราพลาดไปนะ คือห้าหลักส่วนใหญ่มันจะพลาดนะครับ เห็นไหมครับห้าหลักมันพลาด นะครับ แล้วก็ห้าหลักมันพลาดไป อันนี้ผมคัดมานะ แล้วก็ห้าหลักเห็นไหมครับพลาดไป มาปีหกห้า งวดที่มี แนวทางแบบห้าหลักแบบนี้นะ เราจะพลาดเห็นไหมครับ งวดนี้ผมก็เลยคิดว่านะครับ คิดว่ามันน่าจะพลาดนะครับ เลขต้องห้ามมันคิดว่ามันน่าจะมาแล้วมันก็มาจริงๆนะครับ มันก็เป็นไปตามนี้เลยนะ ส่วนใหญ่เลขที่มัน เลขที่เป็นต้องห้าม นะครับมันจะที่มีสี่ นะครับที่มีสี่และห้ามันจะพลาดไปนะครับ เห็นไหมครับมีห้าหลักนะห้าหลักพลาดไปสี่หลักแต่สี่หลักนี่ก็มีแค่ครั้งเดียวนะเมื่อปีที่ผ่านมานะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นห้าหลักที่มันพลาดแล้วมันก็พลาดจริงๆนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ นำเลขต้องห้ามไปใช้นะ จริงๆแล้วจับคู่กันแล้วจะต้องไม่มานะครับปรากฏว่ามันมานะเนี่ยเห็นไหมครับออกหนึ่ง ออกหนึ่งสอง เรามาดูงวดนี้กันนะครับ เราก็ ย้อนหลังไปสองงวดนะครับนำสี่สองแล้วก็หนึ่งสองมานะครับหนึ่งลบหนึ่งก็เหลือศูนย์นะครับแล้วก็นำสองมาลบหนึ่งก็เหลือหนึ่งนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่จับคู่กันแล้วไม่มานะครับ คลิปนี้เราทำเลขต้องห้ามนะครับแล้วก็แนวทางการหาสองตัวบนนะครับให้เข้าใจตามนี้ก่อนนะครับ แนวทางการหานะครับไม่ใช่สรุปนะครับ ให้มาดูกันครับ มางวดที่แล้วนะครับมางวดที่ผ่านมา มันก็เป็นไปตามนั้นเลยนะ แนวทางการหามันจะมีทั้งหมดอยู่ห้า ห้าหลักหรือห้ากลุ่มนะครับอันนี้มี ห้า ห้าหลักนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูแนวแนวทางสี่หลัก แบบนี้นะครับสี่หลักเห็นไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่อันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นไหมครับอันนี้หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเราจะจำแนกแบบนี้นะครับให้เข้าใจตามนี้ก่อนนะ งวดที่ผ่านมาห้าหลัก มันส่วนใหญ่มันจะ เลขต้องห้ามมันจะมามันก็มาจริงๆนะครับผมก็เลยให้กันเอาไว้นะครับปรากฏว่าไอ้ตัวที่กันนะครับ แต่ผมไม่ได้บอกนะครับว่าเลขที่ชนกันปรากฏว่ามันเอาเลขที่ชนกันมาออก นะครับเดี๋ยวยังไงแล้วก็ ศึกษาเพิ่มเติมกันนะครับเพราะว่าสองตัวบนนี่ผมยังไม่ได้ศึกษาจริงจังเท่าไหร่นะแต่บอกแนวทางได้นะครับว่ามันจะเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ อ่ะมามาดูกันนะ มาสักครู่นี้นะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ นะครับ สี่ตัวนี้จับคู่กันแล้วต้องไม่มา สมาชิกใหม่ต้องทำความเข้าใจนะครับ สี่ตัวนี้นะเมื่อเรารู้แล้วนะครับเปอร์เซ็นต์การที่จะมาของเขานะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือไม่มานะครับถ้าเพื่อนๆและสมาชิกใหม่นะครับ เข้ามาดูแล้วต้องเข้าใจนะครับอย่างถ้าจะ ชอบสองนะครับ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ ศูนย์นะครับหรือจะเป็นหนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ นะครับเลขในนี้นะครับจับคู่กันแล้วต้องไม่มานะครับเราจะต้องไปจับกับตรงอื่น นะครับต้องมาจับกับเลขอื่น ซึ่งฝั่งนี้เราเรียกว่าเลขไม่ห้ามนะครับจะต้องมาจับกับเลขไม่ห้ามหรือในกรณีที่ถ้าเลข ฝั่งตรงต้องห้ามไม่มานะครับ เลข ไม่ห้ามมันก็จะมานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราจะดูสถิติเป็นหลัก นะครับแล้วก็ เอามาอ้างอิงนะครับแล้วมันก็เชื่อถือได้นะครับ ให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับถ้าเราจะเอาสี่ตัวนี้ไปใช้ก็ให้เปลี่ยนซะ นะครับ ให้เปลี่ยนอย่ามาจับคู่กันให้ไปจับตรงอื่นนะครับให้จับกับเลขอื่นนะครับ ตามนี้นะครับ เมื่อเรารู้เลขต้องห้ามแล้วเราก็มาดูแนวทาง ย้อนหลังไปปีหนึ่งนะ มันก็จะมีอยู่ไม่กี่งวดเองนะที่มันมีลักษณะแบบหกหลัก นะครับ งวดนี้เราได้หกหลักงวดที่แล้วได้ได้เราได้ห้าหลักนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ อ่ะมาดูกัน หกหลักอ่าผมมีแนวทางอีกนิดนึงจะบอกนะครับ บนกับล่างเป็นแนวทางเดียวกันนะครับต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ แต่การหา นะครับรายละเอียดการหาสองตัวจะไม่เหมือนกันนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับคิดว่ามัน คิดหาเหมือนกันไม่ใช่นะครับเพียงแต่แนวทางมันเหมือนกันเท่านั้นเองนะ ผมให้ดูตรงนี้ก่อนนะคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนและสมาชิกนะครับ เห็นไหมครับ หกหลักนะวันนี้เราได้หกหลักนะครับจะต้องเป็นไปตามนี้นะเห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นเก้าไหม นะครับตัวสุดท้ายนะครับเห็นไหมครับ มันไม่เสมอไปนะครับไม่ใช่ว่าต้องเป็นเก้าตลอดนะมันแล้วแต่ งวดว่าจะเป็นยังไงนะครับเห็นไหมงวดนี้ก็เจ็ดเห็นไหมครับมันไม่มันมันมันแล้วแต่งวดนะครับแต่จะให้ดูว่า หลักที่หก มันจะไม่มาเลยอันนี้ก็เป็น ข้อมูลสถิติที่เชื่อถือได้นะครับมันไม่มามันก็ไม่มาจริงๆเห็นไหมครับหลักที่หก นะครับ หลักที่หก เห็นไหมครับตัวสีแดงที่วงนี่คือมานะครับอันนี้ไม่มาเห็นไหมครับ ไม่มาไม่มา โอเคนะอันนี้พูดถึงหกหลักนะครับ เห็นไหมครับไม่มา นี่ก็ไม่มานะครับแล้วมาดูงวดนี้กันนะ เก้านะครับ ตามสถิติแล้วจะต้องไม่มาอันนี้จุดแรก นะครับ เราก็ได้ก็เหมือนเราได้เลขดับไปนะครับมันไม่มานะครับเก้านะครับ ผมจะให้ดูอีกแนวทางหนึ่งอันนี้ไม่ใช่สรุปนะครับ ให้ดูเป็นแนวทางนะ ถ้าเป็นเลขต้องห้าม นะครับอันนี้คือ สมาชิกเก่าคิดว่าเข้าใจนะครับสมาชิกใหม่ไม่น่าจะเข้าใจนะ ข้างบนนี่คือเลขต้องห้ามจับคู่กันแล้วไม่มาข้างล่างคือเลขไม่ห้ามเข้าใจตามนี้ก่อนนะครับต้องห้ามไม่ห้าม ลักษณะการออกระหว่างต้องห้ามกับไม่ห้าม นะครับให้ดูตรงนี้นะเห็นเลขชนกันไหมครับเขาจะเอาเลขชนมาจับกับ ตัวหลักที่สองอันนี้ผมให้ดูเลขต้องห้าม กับ ไม่ห้ามนะครับอ่ะมาดู สถิติกันต่อนะเห็นไหมครับเลขที่ชนกันมีหนึ่งกับเจ็ด ตัวที่สอง นะครับหลักที่สองนะเห็นไหมครับหลักที่สองนะอ่ะมาดูต่อ อ่าอันนี้เลขชนกันก็มีสองกับเจ็ดแต่เขาไม่ได้เอามา เขาไปเอาหกมาแต่หลัก ยังคงหลักสองอยู่เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเลขต้องห้าม นะครับ คิดว่าเลขที่ชนกัน คือสองกับหนึ่งเราก็ไปจับคู่กับห้า ห้า หนึ่ง ห้า สอง นะครับอันนี้แค่เป็นแนวทางเฉยๆนะครับไม่ได้สรุปนะเพียงแต่บอกเกริ่นๆให้ดูก่อนนะครับแล้วมาดูเลขที่ ไม่ห้ามอย่างเดียว นะครับเลขไม่ห้ามนะก็คือ แถวล่าง นะครับแถวล่าง เห็นไหมครับหลักที่หนึ่ง ผมจะให้ดูตัวสุดท้ายไม่ต้องไปดูนะครับมันเหมือนกับกลายเป็นเลขดับอัตโนมัตินะครับ มาดูหลักที่สาม สี่ ห้า กับหนึ่งเห็นไหมครับหนึ่ง กับห้า อันนี้คือเลขไม่ห้ามนะ ต่อมาครับตามสถิติเลยนะครับหนึ่งกับสี่ นะครับ แล้วก็มาดูเลข หนึ่งหลักที่หนึ่งนะ กับที่ห้า เห็นไหมครับ หลักที่หนึ่งกับหลักที่สาม อันนี้พอจะสรุป ได้ว่า หลักที่หนึ่งก็คือสาม จะต้องมาจับกับหลักที่สาม สี่ ห้า ถูกต้องไหมครับเมื่อสักครู่นี้นะครับที่ผมไล่ไปนะครับ จับกับหลักที่สามเห็นไหมครับ ที่สามนะหลักที่ห้า หลักที่สี่ หลักที่ห้า หนึ่งจะต้องมาจับกับสาม สี่ ห้าเพราะฉะนั้นสาม หก สาม เจ็ด สาม แปด เห็นไหมครับ แล้วถ้าไปจับกับด้านบนมันก็น่าจะเป็นห้า หนึ่ง นะครับห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า หนึ่ง ห้า สองนะครับ ห้า หนึ่ง ห้า สอง อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะครับแต่ผมยังไม่ได้สรุปนะ ถ้ามันไปโดนไปตรงกับเพื่อนๆ สองตัวบนถ้าชอบแนว เลขไหนก็จับไปได้เลยนะครับดูตามตัวอย่างที่ผมได้ทำเมื่อสักครู่นี้ให้เป็นแนวทางนะครับ เดี๋ยวยังไง สองตัวบนนี่ผมยังไม่ได้สรุปเป็นจริงเป็นจังนะครับสำหรับแนวทางเลขต้องห้ามนะแต่ข้างล่างนี่คิดว่าน่าจะเสถียรแล้วนะครับแล้วคิดว่าเป็นสูตรที่เดินดีนะครับแล้วใช้ได้ทั้งปีเลยนะเดี๋ยวผมจะทำแนวทางข้างบนให้เหมือนกับข้างล่างนะครับยังไงก็รอกันหน่อยนะถ้าผมสรุปทันผมก็จะสรุปให้นะครับแนวทางอันนี้ยังไม่พลาด นะครับให้เข้าใจว่ายังไม่พลาดเลยนะครับย้อนไปปีหนึ่งนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ ยังไม่พลาดนะครับแนวทางของ หกหลัก นะครับ ก็จะได้เลขตามที่ผมได้พูดเมื่อสักครู่นี้หลักไหนจับกับหลักไหนนะครับไม่เข้าใจก็ลอง ทวนนะครับ ลองย้อนดูทวนเอานะครับโอเคครับคลิปนี้ผมก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงคลิปต่อไปผมก็จะทยอยลงเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขเด่น นะครับเดี๋ยวทำเลขเด่นเสร็จผมก็จะ สรุปสองตัวล่างให้เลยนะครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ